สวัสดีครับ วันนี้โรงกลึง ส.เจริญชัยนะครับ จะมารีวิวนะครับ เป็นสาลี่ลากจูงนะครับ หางเปลือยนะครับ ตัวนี้ ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ บ้านห้วยสายหนังนะครับ อำเภอสีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ สาลี่ลากจูงบรรทุกอ้อยนะครับ หางเปลือยนะครับ หรือว่าจะเป็นบรรทุกข้าวก็ได้นะครับ ลูกค้าสั่งหางเปลือยนะครับตัวนี้ อันนี้ครับ ครับผม โอ้ยอย่าว่าขายน่องเถอะผมก็นั่งถ่ายเอาน่องอยู่ <laughs> ครับผมก็วัว ทาง ร้านนะครับ ชื่อฟาร์ม ส.เจริญชัยนะครับ ก็ทางร้านก็มีฟาร์มนะครับ พอดีลูกค้าแกไป สั่งของนะครับ จากทางร้านแล้วก็ ชมฟาร์มวัวนะครับของร้านด้วยนะครับ พอดีวัวออกลูกนะครับคลอดลูกนะครับ วันนี้นะครับ เป็น เลือดผสมนะครับ ตัวนี้ก็ เอฟ สาม นะครับ ครับผม ก็วันนี้นะครับก็เป็น เหล็กรางน้ำหน้าห้านะครับ เสริมด้วยรางน้ำหน้าสามนะครับคัสซีจะเป็น นี่ครับเป็นรางน้ำหน้าสามหมดเลยนะครับ กระดูกนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ อยู่ที่สองเมตรนะครับ ความยาวสี่เมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้นะครับ เพลาจะเป็นเพลาร้อยสิบนะครับ ยางเกรดห้าศูนย์นะครับ ยางของเราจะเป็นยางเกรด A นะครับ เกรด A นะครับ โดยตรงเลยครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสาลี่ลากจูงนะครับ ลูกค้านะครับท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ทั้งสองสาขานะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ ชื่อโรงกลึง ส.เจริญชัยนะครับ เป็นชื่อโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ สาขาหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด สอง สาม หนึ่ง เก้า หก นะครับ และเบอร์สาขาสองนะครับ จะชื่อ เจ ดับเบิลยู พี นะครับ สเจริญชัยโลหะกิจนะครับ ฝากติดตามสาขาสองด้วยนะครับ และก็ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจ สาขาสองด้วยนะครับ ชื่อ เจ ดับเบิลยู พี นะครับ สเจริญชัยโลหะกิจนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ เป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาหนึ่งนะครับ แล้วก็สาขาสองนะครับ สามารถติดต่อได้ครับ วันนี้นะครับทางร้านก็ขอรีวิวนะครับ สาลี่ลากจูงนะครับ บรรทุกอ้อยนะครับ หรือว่าบรรทุกอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นหางเปลือยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ไปเบิ่งไปยัง เดินโรงเรียนน่ะน้องตะไคร้ศึกษาน่ะมีแต่ปีกับถ้าไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่หั่นน่ะ